สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิว <laughs> ตู้เย็นดีไหมเพื่อนมีเพื่อนๆอยากเห็น freezer แพทว่าใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวแพทถ่ายให้ดูนะ แพทมีตู้เย็น มีตู้เย็นสองตู้ แล้วก็มีตู้ freezer หนึ่งตู้เนาะ เอาตู้แรกดีกว่า ตู้สีดำเนี่ยนะ นี่ตู้เย็นสีดำเนี่ยสองประตูเนี่ยนะ นี่มันจะเป็น freezer ครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีแช่ธรรมดาครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น freezer นะ เนี่ย freezer แพทเนี่ย สารพัดแต่ไม่รู้อะไรบ้างนะ ยัดยัดไป นี่ นี่ freezer นะ มันจะเป็น freezer ครึ่งหนึ่ง แล้วก็นี่จะเป็นตู้เย็นอะครึ่งหนึ่งแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยครึ่งหนึ่ง เนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากเล็กๆน้อยๆมีนมนี่ชอบกินนม แพทดื่มนมตอนเย็นทุกวัน ก่อนนอนอะก็จะมีนม อันนี้ตู้เย็นใบแรกผ่านไปแล้วก็ไม่มีอะไรแช่ของ แช่ทุกอย่างอะแพทแช่แข็งไว้ทุกอย่างเนี่ยอย่างอะไรอะไอเนี้ยเอเนี่ยไออะไรนะข้าวคั่วพริกแกงแช่แข็งตะไคร้ใบมะกรูดแช่แข็ง กุ้ง อันนี้กุ้งแห้งแช่แข็ง จริงๆกุ้งแห้งเราไม่ต้องแช่แข็งก็ได้ แต่เราแช่แข็งเราเก็บกินได้เป็นปีๆไงไม่ต้องกลัวมันขึ้นราไม่ต้องกลัวอะไร กระเทียมข้างในปลาร้าอันนี้ปลาร้าทอดแช่แข็ง น้ำมะขามเปียกแช่แข็ง ปลาร้าน้ำปลาร้าที่ต้มไว้ก็แช่แข็งไว้ เพื่อเก็บจะได้นาน เราเผื่อเราลืมกินไม่ได้กินนานๆเราก็จะลืมมันจะเสียได้ กระเทียมแช่แข็งทุกอย่างแช่แข็งหมดนี่ผงโลโบแพทก็แช่แข็งไว้กลัวมันเสียจริงก็ไม่เสียหรอกแต่เราจะกินเป็นปีไงกินนาน เพราะว่าอยู่เมืองนอกเนาะอะไรทุกๆอย่างนี่กระถิน แช่แข็ง เม็ดกระถินก็แช่แข็งพริกแกงเขียวหวาน แช่แข็งนี่พริกแช่แข็งทุกอย่าง แช่แข็งหมด อ่ะมาดูตู้เย็นใบที่สองตู้เย็นใบนี้ใบที่สองนี่นี่ใบที่สองจะมีลูกเคเว่นลูกเคเว่นลูกสาวสามี น้องจิ๊บลูกสาวนี่ลูกแพท <laughs> สมัยยังสาว อันนี้ อันนี้ตู้เย็นใบที่สอง อันนี้ freezer นี่ไม่มีอะไรโล่งๆ ไม่มีอะไรนี่ขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียนอะ เอส แอนด์ พี ซื้อมาจากลาสเวกัสเหลืออันเดียวแช่แข็ง นี่ไง เอน้ำยาเนี่ย น้ำยาป่าตีนไก่อะยังเก็บไว้อยู่เลยเหลือนิดเดียวก็แช่แข็งไว้วันนั้นกินไม่หมดก็แช่แข็งไว้ไอ้ตู้เย็นนี้ไม่มีอะไรเพราะว่า อันนี้เป็นเม็ดไอเนี่ยบลูเบอร์รี่เม็ด mix อะเอาไว้ใส่โยเกิร์ตกินไม่มีอะไรแล้ว อันนี้แช่แข็งมีปูเห็นไหม ปูที่กินไม่หมดอะแช่แข็งไว้ อันนี้ freezer นี่มันเป็นข้างบนแบบนี้ เห็นไหมมีครึ่งหนึ่งเห็นไหม นี่ก็เป็นตู้เย็นธรรมดา ข้างล่างก็เป็นตู้เย็น ตู้เย็นนี้ไว้ แช่ของกินอันนี้เนื้อเห็นไหมเนื้อที่แพททอดไว้ เนื้อทอดก็ใส่ตู้เย็นธรรมดาไว้นี่แหละ ไม่ได้เอาแช่แข็งเพราะสามีเขากินกับเบียร์ อันนี้ปู อันนี้ปูว่าจะกินพรุ่งนี้ก็เลยไม่แช่แข็ง แช่แข็งถุงหนึ่งไม่แช่ถุงหนึ่ง นะแช่ถุงไม่แช่ถุง อันนี้เบียร์ เบียร์สามี เบียร์ อันนี้น้ำชา เกตาเลต นมแพท ยาคู นี่ยาคู ก็ไม่มีอะไร คุกกี้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เคเว่น มะกรูดเอาไว้ดับกลิ่น ดับกลิ่นในตู้เย็น นี่ก็เบียร์ นมเบียร์ อันนี้ตู้เย็น นี่ตู้เย็นใบที่สอง ตู้เย็นใบที่สอง เป็นไง ไปเดี๋ยวเราไปดูใน garage กัน ใน garage เป็น freezer ธรรมดา ไม่เป็นไม่เป็นนี่นี่ ไม่แช่ธรรมดาแช่ แช่ปกติไม่ได้ เป็น freezer ทั้งหลังเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน เปิดไฟหน่อยนะ เปิดไอ้ลาดหน่อย มันจะได้แดด มันจะได้แสง มันจะได้เข้า อันนี้ ตู้เย็น ตู้เย็น freezer ใบที่สามที่มีอยู่ นี่เปิดให้ดู เป็นงี้ เนี่ยนะ freezer แพท เดี๋ยวถ่ายมุมกว้างๆให้ดู นี่มุมกว้างๆ เห็นไหม เดี๋ยวมันจะปิดเอง ก็มีอะไรบ้างข้างบนเนี่ย มีหมู มีมะม่วงแช่แข็งไว้แต่ปีที่แล้ว เดี๋ยวเอาไว้ปั่นกินหน้าหนาหน้าหน้าร้อน summer อันนี้ก็ ไอ้นี่อะไร ไก่สเต๊ะอะยังไม่หมดเลยเนี่ย แช่แข็งไว้เนี่ย อันนี้หมู อันนี้หมูย่าง หมูย่างอะหมูย่างนมสด และอันนี้ไส้อั่วที่ทำแต่ตอนนู้นนี่ ไส้อั่วแช่แข็ง อันนี้หมู อันนี้กระดูกหมู อันนี้อะไร ไส้กรอก ไส้กรอกข้าว ไส้กรอกวุ้นเส้นแช่แข็ง อันนี้เป็นมะม่วงแช่แข็งที่ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนมันถูกๆ แล้วก็หั่นหั่นแช่แข็งเอาไว้ทำน้ำปั่น น้ำปั่นมะม่วงอะ่ะ และนี่อะไร กระถินเห็นไหมกระถินแช่แข็งแพทเม็ดกระถินแช่แข็งเห็นไหม เม็ดกระถินแช่แข็ง และนี่อะไรเนี่ยผิวมะกรูดแช่แข็ง อันนี้น้ำจิ้มลูกชิ้นนะ นะน้ำจิ้มลูกชิ้นแช่แข็ง อันนี้พริกแกงคั่วกลิ้งแช่แข็ง อันนี้พวกพริกแกง นี่ก็จะเป็นพวกกะเพรา ใบกะเพรา ใบกะเพราแช่แข็ง กะเพราแมงลักแช่แข็ง แล้วก็มีนี่ด้วยนะ เนี่ยดอกอัญชันแช่แข็ง มีหมดและทุกอย่างแช่แข็ง นี่นี่ก็นี่น้ำปลาร้าแช่แข็งไว้นี่น้ำปลาร้าที่เป็นถุงๆเลย แช่แข็งไว้ นี่น้ำปลาร้าแช่แข็ง เส้นก๋วยเตี๋ยวแพทก็แช่แข็งไว้เห็นไหมอันนู้นน้ำแข็งแล้วรากผักชี รากผักชี ผิวมะกรูด อันนั้นผิวมะกรูด รากผักชี ใบนี่ใบมะกรูด ผิวใบมะกรูด แช่แข็ง นี่ก็เป็นพวกเนี่ยมันหมูก็มีแช่แข็งไว้ นั่นก็เป็นผลไม้แช่แข็ง นี่ก็ไม่มีอะไร นี่ อะไรแช่แข็งรู้ไหมดำๆเนี่ยอะไรแช่แข็งรู้ไหม มะเขือพวงแช่แข็งเอาไว้ทำแกง เอาไว้ทำแกง อันนี้ก็ผิวมะกรูด อันนี้ไม่ใช่ผิวมะกรูด เม็ดกระถินแช่แข็ง นี่ นั่นก็ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้พริกแกงปั่นไว้แช่แข็ง นี่ กะละแมใช่ไหม กะละแมแช่แข็ง ข้าวต้มมัดแช่แข็ง อันนี้กอยนะเนี่ย อันนี้กอยเพื่อนเอามาฝากจากเมืองไทยแช่แข็ง อันนี้ถั่วเน่าแช่แข็ง นี่แหละ สารพัดแช่แข็งเห็นไหม นี่ตู้เย็น อันนี้ freezer โดยเฉพาะนะ แช่แช่แข็ง ทุกอย่างแช่แข็งหมด ถ้าอันไหนไม่ค่อยได้ใช้ก็ลงมาไว้ตู้เย็นข้างล่าง นี่ อันนี้รีวิว รีวิวตู้เย็น รีวิวตู้เย็นเห็นไหม อันนี้ตู้เย็นในโรงจอดรถ อันนี้ตู้เย็นในโรงจอดรถนะ อันนี้เครื่องพวกเครื่องซักผ้า อันนี้มารีวิวเครื่องนี้ มีเพื่อนๆถามมา เครื่องตากเนื้อตากหมูตากปลานี่ เครื่องนี้มันเป็นอย่างนี้นะ นี่ ดูนะ นี่ภาษาอังกฤษงี้นะ ถ้าไป search หาซื้อหา หาซื้อได้ใน Amazon นะ นี่ก็ search ตัวนี้ไปนี่ เห็นไหมนี่ก็เขียนเนี่ย แล้วก็หา มีราคาถูกก็มี ตัวนี้ก็มี เครื่องเล็กเครื่องใหญ่กว่านี้ก็มีหมด อ่า สำหรับเครื่องนี้ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญ นี่ ตากได้เยอะ นี่ สิบชั้นนะ สิบหรือสิบสองชั้นนี่แหละ แล้วก็จะมีที่ปรับเห็นไหม ปรับอุณหภูมิได้จะทำให้เนื้อเราเนี่ยสุก สุกเลยก็ได้ นี่ อันนี้ก็เป็นระดับชั่วโมง จะปรับความร้อนระดับไหนมีหมด เอาจนสุกเลยก็ได้ หรือเอาไม่สุก เอาไม่อะไรก็แล้วแต่เขาก็มีบอกเห็นไหม ให้เพื่อนๆดู เห็นไหม เขาก็มีบอก นี่เครื่องตากนะ เครื่องตาก เครื่องตากไฟฟ้าตากได้ทุกอย่าง ปลาเปอร์ อะไรทุกอย่างที่อยากจะตาก เอามาตากหมด อ่า อะไรนะ ผลมงผลไม้ อบแห้ง ตากแห้ง ได้หมด เครื่องนี้นะ เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่ นี่เครื่องตากแบบนี้ เวลานั้นเราไป search หาใน Amazon แล้วก็ search ชื่อนี้ มีถูกกว่านี้ก็มี แพงกว่านี้ก็มี ต่ำกว่านี้ก็มีราคาแล้วแต่ไปเลือกหาเอายี่ห้อไหนอะไรแพทใช้แบบนี้ยี่ห้อนี้นะ โอเค ในนั้นก็ไม่มีอะไรละ ไอ้นั่นก็ freezer แพทนะอยากดูตู้เย็นตู้ freezer แพทนั่นแหละนั่นแหละ นี่ไว้เลยเนี่ยเอาไว้แช่แข็งโดยเฉพาะทุกอย่างในห้องแช่แข็งหมดแพทไม่ค่อยเก็บของในช่องธรรมดาหรอกถ้าจะเก็บนานๆเขายิ่งกับพงกับข้าวที่เรากินเหลือนะแพทเอาตู้เข้าตู้แช่แข็งหมดเลยเพราะเราเอาตู้ช่องทู่ตอนช่องธรรมดานะ เก็บได้แค่สองสองสามวันเท่านั้นเดี๋ยวมันก็เสีย ตู้แช่แข็งนี่เก็บได้นานเลยไม่ต้องห่วง โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรเนี่ย นู่นอันนู้นหน้าบ้าน อันนู้นหน้าบ้าน อันนี้รถแพทรถสามี ไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบาย